เริ่มสิบหก จบสิบหกเดือนโปรโมชั่นนะ ตอนนี้เราจะมีโปรโมชั่นสินค้าคือ สองแถมหนึ่งได้หนึ่งสิทธิ์ห้าแถมสองได้สองสิทธิ์สิบแถมห้าได้สิบเอ้ยได้ได้ห้าสิบได้ห้าสิบ คนที่จะเล่นได้ นะคือคนที่สั่งซื้อสินค้าสองชิ้นนี้ถึงจะมีสิทธิ์เล่น ถึงจะมีสิทธิ์ตัวเองนะ ซื้อได้ทุกตำแหน่ง นะก็ตำแหน่งอะไรก็ได้ คุณเป็นลูกค้าก็ซื้อในราคาลูกค้าคุณเป็น อ่าเซลแมนก็ซื้อในราคาเซลแมนคุณเป็น บี โอ ก็ซื้อในราคา บี โอ นะสมมติว่าถ้าคุณซื้อในราคา บี โอ เนี่ยก็ใช้เงินประมาณพันเดียว พันเดียว พอคุณซื้อปุ๊บ จะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะ พอคุณซื้อปุ๊บชื่อคุณเนี่ยจะเด้งเข้าไปอยู่ในระบบ เป็นระบบแบบนี้ให้ให้ดูแบบง่ายๆตรงนี้ตรงนี้ ซื้อปุ๊บชื่อจะมาเด้งตรงนี้แล้วก็เป็นคำว่าตรงนี้หนึ่งสิทธิ์นะ สามแถมหนึ่งก็หนึ่งสิทธิ์ครับนะ โอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอาเป็นว่าคุณซื้อปุ๊บ ชื่อคุณจะเด้งเข้าไปในระบบหนึ่งสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์นะ มีสิทธิ์เล่นก่อนมันจะเป็นอย่างนี้ คุณจะมีชื่ออยู่ในวงล้อเนี่ยสมมติถ้าคุณมีร้อยสิทธิ์คุณก็จะมีร้อยชื่อสมมติว่าเนี่ยหมุนอย่างเงี้ยหมุนปื๊ดอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหม เอาเป็นว่าถ้าคุณมีสองร้อยสิทธิ์ตรงนี้ก็จะมีหน้าคุณสองร้อยหน้าหมุนยังไงก็เจอหน้าคุณเพราะว่าคุณมีสองร้อยสิทธิ์สองร้อยสิทธิ์ก็มีสองร้อย สองร้อยหน้า เก็ตไหมมีเวลาทั้งหมดประมาณสามสิบวันนะครับแล้วก็ มีเรื่องเซอร์ไพรส์ Mac สิบ iPad สิบ แจกทั้งหมดยี่สิบคนก็เครื่องละประมาณ สามหมื่น สองหมื่น สามหมื่น คนที่มี จี หนึ่ง เยอะก็ คุณมีสิทธิ์เยอะทีนี้คุณก็คุยกับเขาได้ว่าถ้าคุณอัพหนึ่งชิ้นก็ไม่ได้ลุ้นสิทธิ์อะไรมันก็ซื้อไปเป็น บี โอ เหมือนกัน แต่ถ้าอยากจะได้สิทธิ์เล่นกิจกรรมก็สองชิ้นไปแล้วก็มีชื่อเข้าไปในระบบแล้วเราก็สามารถที่จะสร้างชื่อเข้าไปได้เรื่อยๆ เลือกเอา เป็นหนึ่งชิ้นก็เป็น บี โอ แต่ไม่มีสิทธิ์สองชิ้นมีสิทธิ์เลือกเอา